พี่โอ๊ค
ครับผมผมว่าอย่างที่บอกดนตรีมันก็พามาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้เจอคนใหม่ๆได้เจอพี่ปิ๊ดได้เจอพี่ป้อมได้เจอพี่จ๋ายได้เจอแบบใครที่เราแบบอยากเจอมานานแล้วอะไรเงี้ยครับได้ร่วมเดินทางกับพี่ๆเราได้ร่วมเดินทางกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออแม่งก็คือชีวิตอะครับ
ครับ
นะ
ดนตรีกับชีวิตนี่แม่งคือควบคู่กันผมว่านะ
อืม
อืม
ผมว่าพวกคุณให้ดนตรีเป็นหนึ่งเดียวด้วยให้ดนตรีเป็นชีวิตดนตรีมันก็เลยให้ชีวิตพวกคุณมา
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ผมเชื่อ
ใช่ใช่
อืม
แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมได้เจอพี่โอ๊ค
นั่นคือ
นอนสระผมอยู่ข้างๆกัน
ฮะ
<laughs> เออใช่
นอนสะ
นอนสระผมอยู่ข้างๆกันถึงมีวันนี้พี่ป้อม
ที่ไหนถน ถนนเส้นไหนเนี่ย
เออ
เฮ้ย
ถึงมีวันนี้
ที่ไหนที่ไหนอ่ะ
<laughs> กลางสยามครับกลางสยาม
วิ่ง
สยาม
ไปไปสระผม
คุณก็นอนเตียงข้างกันเนี่ยนะ
ผมไปทำสีผมคือผมไปทำสีผมที่นั่นผมก็ไปสระผม
ฮะ
พี่ปี๊ดนอนอยู่แล้วแบบเฮ้ยพี่ปี๊ดสวัสดีครับพี่ปี๊ดสวัสดีครับ
เออ กูก็เด็กกูก็อะไรเขาเขาเอามือประกุม
เออผมกุมผมกุมไอ้พี่
อ่า ชิดชิดคือลมหายใจ เฮ้ยมันบังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอวะ
จริง
มันบังเอิญมาก
สยามตั้งใหญ่โต
แล้วคุณแล้วมันเป็นซีนเหมือนในหนังเลย
ใช่
มานอน
คุณก็สระผม
ครีม
เออ
แล้วแล้วแล้วกูก็บอกว่าเชิญสักเทปนะครับแบบ
นวดกันด้วยกันเนี่ยนะ
เออ
อยากจะมาได้พี่ได้พี่เลยเออ
ได้เลยครับสบายเลยครับเดี๋ยวผมไปหาคิวให้ครับ
สองคนหัวเย็นๆเนี่ยนะ
เออ อ้าวดนตรีทำให้พวกเราได้มาเจอกัน
เออ เออ